นี่จะเป็นวิกผมของร้าน Pople Wigs นะคะ ลูกค้าเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีหนังศีรษะที่เนียนมากนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถที่จะสระได้รีดได้ แล้วก็เป็นวิกพรีเมียมค่ะ รุ่นนี้จากปกติราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ค่ะ เราจัดโปรขายเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ แถมเน็ตฟรี หนึ่ง ชิ้นเนาะลูกค้าเนาะ ชิ้นหนึ่งใช้ได้นานมากเลยนะคะ ลูกค้าอย่างถ้าเราดูแลดีๆซักรีดตามคำแนะนำที่ทางร้านบอกก็คือใช้ได้ หกถึงสิบสอง เดือนเลยนะคะ ลูกค้าคือใส่ทุกวันนะ กรณีใส่ทุกวันแต่ถ้าไม่ค่อยใส่ก็อยู่ได้ สองสาม ปีสบายมาก ก็คือเก็บได้ในสภาพปกติได้เลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องใส่หัวหุ่นหรือใดๆนะคะ เพราะว่าตัวหมวกค่อนข้างมีความคงทนสูง แล้วก็มันมันไม่ไม่แข็งอะค่ะลูกค้า แล้วก็ตัวหมวกของเราเนี่ยเป็นลูกไม้ทอมือที่มีความยืดหยุ่นที่ที่สูง ก็คือใส่แล้วมันไม่ระคายเคืองผิวผิวศีรษะนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่อับชื้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันไม่บาดผิวศีรษะด้วย ใส่ได้ตลอดทั้งวันค่ะ ใครอยากได้วิกผมสวยๆก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะคะ